สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้กับช่อง Max My Car นะครับคลิปนี้จะมา test สปอร์ตไลท์นะครับที่ผมติดตั้งมานะครับเป็นสปอร์ตไลท์บาร์เวอร์ชัน2นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็น ไฟบาร์ที่ผมติดเมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้เปิดไฟอื่นนะครับค่อนข้างสว่างนะครับตัวนี้ผมมาที่ ต่างจังหวัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของสวนนะครับมันจะรกหน่อย แล้วก็เราเปิดไฟบาร์ตัวเดียวนะครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างสว่างนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างหน้ามันสว่างไหมครับนี่ครับเมื่อก่อนผมใช้ตัวสั้นนะครับที่เป็นตัวสั้น2ตัวนะครับตัวนั้นก็ไม่ค่อยสว่างตัวสั้นก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ70กว่าบาทนะครับตัวนั้น ในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวที่ บาร์ยาวประมาณน่าจะ40เซนได้นะครับไม่แน่ใจจากคลิปก่อนนะครับตัวนี้ ค่อนข้างสว่างครับแม้กระทั่งว่าตัวโคมมันจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าความยาวมันได้นะครับแล้วก็ตัวสะท้อนแสงมันค่อนข้างดีนะครับแล้วตัวนี้ที่สำคัญคือน้ำไม่เข้านะครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการติดตั้งนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถติดเองได้นะครับซื้อมาก็ไม่แพงนะครับ เราซื้อมาก็ติดตั้งเองได้ก็ต่อสวิตช์แล้วก็ ฟิวส์สักหน่อยครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับก็มีรายละเอียดครบนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ครับค่อนข้างสว่างนะครับ ก็มันจะมีรุ่นนะครับเป็นรุ่น มิตซูบิชิไทรทันนะครับที่เป็นตัวของมาเลเซียนะครับตัวที่มันมีlimited ตัวนึงครับที่มันมีไฟอยู่ด้านบนนะครับ2อันนะครับ ตัวนั้นก็จะส่องจากด้านบนมามันก็จะสว่างนะครับตัวนี้แต่นี้ก็ติดในส่วนของ เก็บงานได้ดีกว่านะครับไม่เกะกะเทอะทะนะครับก็อยู่มุมล่างนะครับ ค่อนข้างสว่างนะครับใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ ก็ แล้วก็ใช้มาได้หลายเดือนแล้วนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ น้ำไม่เข้านะครับแล้วก็ล้างอัดฉีดรถด้วยบ่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟท้ายกันนะครับว่าไฟท้ายมันโอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟท้ายดูนะครับ ก็ในส่วนของสวิตช์ผมก็แยกเป็น3โหมดนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะครับตอนนี้ผมจะเปิดไฟท้ายนะครับ มันก็จะลิงก์กับกล้องนะครับขึ้นมา กุญแจ on ทีเดียวนะครับมันก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ อะไรครับด้านหลัง มันก็จะไปลิงก์กับไฟถอยนิดนึงครับแล้วก็ขึ้นกล้องนะครับ นี่ครับก็ค่อนข้างสว่างนะครับดูครับไปได้ไกลเลย สำหรับตัวนี้ผมก็ใช้โหมดในการถอยนะครับเปิดไว้อยู่ ก็ตอนถอยเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับก็เหมือนกับว่าเรา มีเด็กอยู่หรือมีหมาอยู่มันเห็นนะครับมันก็เห็นไฟมันก็จะวิ่งหนีเลย หรือไม่ก็มีสิ่งกีดขวางนะครับเรามองกล้องมาก็จะค่อนข้างชัด อันนี้เราไม่ได้เปิดนานนะครับแล้วก็เป็นการเตือน ผู้ใช้งานรอบข้างนะครับกลางวันมันก็จะไม่สว่างมากอันนี้มันในส่วนของต่างจังหวัดมันมืดนะครับมันก็ดูสว่างมากเลยครับก็พุ่งไปได้ไกลตัวนี้ ค่อนข้างจะไกลนะครับพุ่ง ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็อย่างบอกเพื่อนๆนะครับ คือไม่ต้องไปเปิดตลอดนะครับ เมื่อสักครู่แบตตัดนะครับ คือกล้องผมแบตหมดนะครับ ก็เลยมาถ่ายรถต่อนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เปิด ไฟหน้านะครับ ก็วิ่งถนนปกติก็ปิดไว้ครับ เพราะว่าไฟมันค่อนข้างแรงนะครับ หรือเพื่อนๆอยากเปิดก็คือ ต้องทำมุมของหน้าครับ เพราะว่าบาร์ไฟหน้ามันจะปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็เอาไว้ใช้งานปกติครับสำหรับในส่วนของไฟหน้าไฟรถครับก็สว่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์คู่นะครับด้านข้างก็ถือว่าสว่างนะครับ อันนี้ก็เหมือน option เสริมนะครับสำหรับการติดสปอตไลท์นะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนดูนะครับว่าใช้งานจริงนะครับ มันใช้ได้ยังไงครับ อันนี้ข้างหน้าก็เปิดแต่ไฟสปอตไลท์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟหน้าช่วยนะครับ ว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับ มันก็จะตัดในส่วนของด้านบนนะครับ มีไฟสูงนะครับ แล้วก็เปิดไฟตัวสปอตไลท์เพิ่มมันก็จะเป็นออกสีเหลืองนะครับ รุ่นนี้ นะครับ มันก็จะสว่างครับช่วย อันนี้ก็จะช่วยนะครับ ผมจะปิดไฟหน้านะครับสำหรับไฟหน้าก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน ตัวนี้ก็เอาไว้เสริมนะครับ อย่างเช่นมันใช้ไฟน้อยๆนะครับ ไม่กินไฟเยอะ เพราะว่าสปอตไลท์ LED นะครับ มันประหยัดไฟนะครับ ไม่กินเหมือนไฟหน้านะครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆแค่นี้นะครับ เอาไว้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับ ในการติดตั้งสปอตไลท์นะครับ อาจจะไว้ใช้งานได้หลากหลายนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ ไฟหน้าขาดมันก็ชดเชยได้นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Max my car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ